แหละมหาบพิตร อาตมาภาพบำเพ็ญบารมีมาสามสิบทัศ บริจาคมหาทานมามากมาย บรรลุสัพพัญญุตญาณมาก็เป็นจะ มาก็เพื่อจะตัดความสงสัยแก่บุคคล ดังเช่นพระองค์เองเชิญถามปัญหาของพระองค์มาเถิด จากนั้น ท้าวสักกะได้ถามปัญหาทั้งสี่ข้อ และพระพุทธเจ้าได้ทรงตอบดังนี้ ข้อแรก บรรดาทานทั้งหลาย ทานชนิดไหน ดีที่สุด นี่คือข้อพระพุทธเจ้าตอบว่า ธรรมทานดีที่สุด เลิศที่สุด จากนั้นทรงอธิบายเพิ่มเติมว่า ก็ถ้าว่ามีผู้ถวายผ้าไตรจีวร ที่ดีที่สุดแก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้นั่งติดติดกันในจักรวาลนี้ตลอดไป จะหลดถึงพรหมโลก ก็ถือเป็นมหากุศลที่สุดแล้ว แต่การกล่าวสัมโมทนียกถาสั้นๆ เพียงบทเดียวในสมาคมนี้ มีค่ามากกว่าการถวายทานนั้นอีก อานิสงส์ถวายผ้าไตร มีค่าไม่ถึงสิบหกเสี้ยว ของการกล่าวคาถานั้นเลย การแสดงธรรมก็ดี การกล่าวสอนก็ดี การสดับรับฟังธรรมก็ดี เป็นของมีอานิสงส์มาก ใครก็ตาม ให้การฟังธรรมะ อานิสงส์มากย่อมมีแก่ผู้นั้น การให้ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว นั่นแหละเป็นทานประเสริฐที่สุด ประเสริฐกว่าการถวายอาหารอันประณีตจนเต็มบาตร ประเสริฐกว่าการถวายเภสัชทานจนเต็มบาตร ประเสริฐกว่าการถวายเสนาสนะ เช่นกับมหาวิหาร และปราสาท เช่นโลหะปราสาทที่นางวิสาขา สละทรัพย์ทั้งตั้งหลายแสนสร้างถวาย เพราะเหตุไรจึงเป็นเช่นนั้น ใน